เขามากับของหนึ่งชิ้น
ของหนึ่งชิ้นอะไร
ของของเขาเองกีตาร์
อ๋อตกกระจายนึกว่าไอ้นั่น
เอามา
ไม่ไม่เอามาเอามาโอเค
เอาไม่เอามาเอามา อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องดาค่ะ น้องดานะ
ค่ะ
คุณศักดาหงสา
หงสาค่ะ
MDF 03 ค่ะ
พี่เบียร์พูดผิดเขาเอาของมาสองอย่าง
ไม่ของที่เอามาจากบ้าน
อ๋ออันนี้ขโมยสุขอนันต์มาเก้าอี้จากสุขอนันต์
อันเนี้ย เดี๋ยว
อ่ะ
เรายังไม่ได้คุยกับเขาเลยเขามาถึงเขาก็นั่งเลยนะ
เขานั่งเลยอ่ะเชิญตรงกลางดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนเชิญก่อน แหมในนี้เขียนว่าน้องดาไอเราก็คิดว่าเด็กอายุสัก10 <laughs>
<laughs>
อ่ะถามนิดนึงปัจจุบันเรียนหรือว่าทำงานคะน้องคุณดา
เรียนวิศวกรรมศาสตร์เพื่อนผมคนหนึ่งที่
อ๋อ ค่ะ
มีความรักให้ผู้หญิง
แอบรักพี่เบียร์
ไม่ใช่
นี่ฉันเพิ่งเจอน้องเขาที่จะมายิงให้ฉันได้ไหมเนี่ย
<laughs> อ่ะ
ก็แอบรักผู้หญิงคนนึงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าคำว่ารักมันผิดมากอ่ะขอใช้คำขอโทษสัก100 คำน่าจะดี
คืออันนี้คือชื่อเพลงใช่ไหม
อันนี้เพลงผมแต่ว่าผมขอ
ชื่อเพลงติดยัง
เพลงแรกแล้วกันฟังก็รู้เองแหละว่าเพลงอะไรแต่ยังไม่ถึงไงเดี๋ยว
เอออ่า
มันเป็นความรู้สึกลึกๆมากกว่าของน้องดาไม่ใช่ของเพื่อนเขาหรอก
เพราะว่าอธิบายได้ลึกซึ้งมากเลย
แต่ชอบนะที่เขาบอกเมื่อกี้อะไรนะ
ความรู้สึก
คำว่ารักถ้ามันผิดมันผิดมากคำขอโทษเป็นร้อยๆครั้งมันจะแทนได้หรือเปล่า
เออ
เราไปฟังเพลง
เดี๋ยวมาลองฟังก็แล้วกัน
น้องดาแต่งเองร้องเองนะคะกับศักดาหงสาค่ะ MDF
ค่ะ 03 ค่ะ
03 ค่ะ
ก่อนอื่นต้องสวัสดี คณะกรรมการก่อนทุกท่านนะครับเพราะว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการแข่งขันทุกครั้ง สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มากิจกรรมดีๆอย่างนี้มันเกิดไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีทุกๆคนในวันนี้ วันนี้ผมมาไม่ได้ตั้งใจมาแข่งหรอกครับก็คือ ผมอยากได้ความรู้สึกเดิมๆกลับมามากกว่า สมัยผมยังเล่นวงกับเพื่อนผมแต่ตอนนี้ต่างคนก็ต่างเรียนต่างมีภารกิจที่ต้องทำ คงกลับมารวมกันไม่ได้อีกแล้ว ชัยชนะไม่ใช่ทุกสิ่งของดนตรีหรอกนะครับแต่ว่าความรู้สึกที่เราเล่นแต่ละครั้งมากกว่ามันไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้งเดียว ในชีวิตฉันก็เคยแอบรักมา แต่ไม่เคยแอบรักแฟนของใคร จนได้พบเธอ ตัวฉันก็เปลี่ยนไป ทำให้ใจแอบรักแฟนคนอื่น จนวันนี้รู้จักเธอ ได้พูดและได้คุย ฉันเลยคิดว่าเธอเริ่มมีใจ จริงๆไม่ใช่เลย ไม่ต้องคิดสงสัยก็เพราะว่าใจ ของเธอมีแต่เขา ขอความขอโทษที่ส่งไปเป็นร้อยคำคงไม่ทำให้ใจดีขึ้นมา มันสำคัญคำเดียวคืออยากให้เธอได้รู้ว่าฉันขอโทษที่รักเธอ ให้สวยเท่านางฟ้าเธอฉันไม่ได้รักฉันคงไม่คิดมากฉันคงไม่แทบตาย แต่วันนี้อาการร้องไห้ เป็นเพราะฉันนั้นลืมไม่ได้ โอ้ ว่าเคยรักเธอ ขอความขอโทษที่ส่งไปเป็นร้อยคำคงไม่ทำให้ใจดีขึ้นมา มันสำคัญคำเดียวคืออยากให้เธอได้รู้ว่าฉันขอโทษที่รักเธอ ให้สวยเท่านางฟ้าเธอฉันไม่ได้รักฉันคงไม่คิดมากฉันคงไม่แทบตาย แต่วันนี้อาการร้องไห้ เป็นเพราะฉัน นั้นลืมไม่ได้ ฉันก็โทษที่คิดก็โทษที่ฉันจะให้เธอรักก็เพราะว่าฉันคงสุขยิ่งนะถ้าหากเธอคิดที่จะรับเพราะฉันนั้นไม่เคยจะคิดเตรียมตัวแต่วันนี้ฉันแค่อยากรู้ แล้ววันนี้ ฉันแค่อยากรู้ รักเป็นอย่างไร และวันนี้อยากให้เธอรู้ มีหนึ่งคำที่มันซ่อนอยู่ โอ้ ขอโทษที่รักเธอ ขอโทษที่รักเธอ
ใช้ได้นะครับ เสียงอักขระดี จัดเต็มเลยวันนี้
จัดเต็มนะอ่ะ
ร้องเสียงถ้ายืนร้องน่าจะดีกว่านี้
ขอบคุณครับ น่าจะดีเพราะว่าปอดได้ขยายเต็มที่แต่ว่าวันนี้
เออเอาสิ
กีตาร์ไม่มีสายสบาย
ผมว่าเนื้อที่ในตัวคุณอ่ะ
ไม่มีแล้ว
คงจะมีแต่ปอดเต็มทั้งนั้นนะครับ เครื่องในคงจะน้อย พลังดีนะครับ พลังในการร้องดี
ครับขอบคุณครับ
การเล่นก็ โอเคใช้ได้นะครับแต่
แล้วเพลงที่เขาแต่งเป็นไงคะ เพลงที่สอง
ดีครับดีคงไม่ได้ให้เพื่อนใช่ไหม
นะ
น่าจะให้พี่เบียร์ค่ะดูแล้ว
ไม่ใช่ให้เฟียสแหละ
ก็เพื่อนแอบรักคู่แฝดอะไรเงี้ยแต่ว่าจีบคนผิดอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ
ก็เลยส่งคำไปขอโทษเขาเป็นร้อยคำ
แล้วแฝดคู่บนเวทีไม่ได้เหรอครับ ได้ไหม
แฝดคนละขั้ววะ
แฝดผิดฝาแล้ว
แต่น่ารักทั้งคู่พี่เขาน่ารักทั้งคู่เป็นกันเองผมมาครั้งแรกยังรู้สึกเป็นกันเองเลยพี่เขายิ้มยิ้มแย้ม
ค่ะ
ใช่ใช่
พี่เบียร์ยัดไปตั้ง 1,500
เฟียส จะจีบเฟียสจีบได้เลยนะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่คนละรุ่นคนเราข้ามวัยกันไม่ได้
อ๋อข้ามวัย
เฮ้ยเราใกล้เคียงกันห่างกันแค่กี่เดือน
พี่ไปหาผมที่วิศวะเทคนิคกรุงเทพ
อ่า
อ่ะแล้วไงอีกคะคุณ
อ่าอ่า
ดูบนเวทีแล้วก็ดูดีนะครับ
ติ่ง
ดูดีถ้า
แนะนำอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็ ใช้ได้แล้ว ก็อุปกรณ์ก็ ผมว่ามันกวนนิดนึง ตรงปิกอัพอะ
อ่า
เวลาดีด pick เวลาเสียงมันกวนเนาะ
ครับมันกลัวมันกลัวแป๊ก
ใช่แต่ ใช้ได้ครับ เพลงแต่งก็เนื้อร้องก็โอเคใช้ได้ ก็ สู้ๆ
อ่
เก่งมากครับ
อ๋
ขอบคุณ
า
เก่งขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณคุณติ่งค่ะ
อ